สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาเรียนรู้และก็จะมารับซื้อให้ด้วยนะครับท่านมีโอกาสแจ็คพอตนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีมากๆนะครับหรือว่าเก็บสะสมไว้ตั้งแต่เนิ่นนานเนี่ยอาจมีสิทธิ์นะครับได้รับเงินสูงถึง1 ล้านบาทก็เป็นไปได้นะครับเราลองมาฟังข้อมูลในเรื่องของเหรียญที่เราจะพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆนักสะสมได้ทราบกันนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามีเหรียญลักษณะแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะแจ็คพอตได้นะครับเพราะฉะนั้นเหรียญที่มีราคาสูงและก็มีการซื้อขายกันได้สูงนั้นเกิดอะไรขึ้นคลิปวิดีโอนี้เรามีคำตอบให้นะครับตั้งใจฟังรายละเอียดให้ดีนะครับเอาล่ะนะครับทุกคนครับผมจะมาอธิบายในเรื่องของเหรียญนี้กันก่อนนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรยังไงนะครับจุดตรงไหนอย่างไรที่นักสะสมนั้นเขาเล่นหากันและก็สามารถซื้อขายในตลาดนักสะสมนั้นราคาแรงจริงๆนะครับมีสูงถึงเลยนะครับถ้าเกิดว่าเกิดไปเจอเป็นถุงเนี่ยอาจขายได้เป็นล้านเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับคือเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9นะครับเป็นเหรียญรุ่นเก่าเป็นขนาดเล็กๆแบบนี้นะครับด้านหน้านั้นจะเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9ซึ่งจะมีพระนามของพระองค์ท่านกำกับอยู่ด้านหน้านะครับคือภูมิพลอดุลยเดชและก็ฝั่งขวานั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่9ครับเหรียญแบบนี้ถ้าใครดูเป็นเนี่ยขายได้แพงใครดูไม่เป็นเสียโอกาสตรงนี้นะครับขออนุญาตครับพลิกหลังกลับมานะครับผมจะมาพูดถึงเหรียญนี้ครับ เหรียญที่เป็นปีพศนี้นะครับที่เราจะบอกกับเพื่อนๆนักสะสมนะครับในส่วนของเหรียญที่เป็นนะครับเรียกว่า10 สตางค์นะครับนี่ฮะ10 สตางค์เนื้อทองเหลืองนะครับด้านหลังนั้นจะเป็นตราแผ่นดินนะครับพศที่เราพูดถึงคือ 2500 ครับนะครับรัฐบาลไทย เอาล่ะนะครับถ้ามาเจอตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าใครปิดคลิปไปก่อนเนี่ยเสียโอกาสเลยบอกไว้เลยว่าขายไม่ได้ ทุกคนครับนักสะสมเขาเล่นอากันตรงไหนอย่างไรพอจะทราบไหมครับใครทราบเนี่ยเม้นบอกกันด้วยนะครับว่าเหรียญ10 สตางค์ทองเหลืองเนี่ยเขาเล่นกันตรงไหนที่มีราคาแพงที่สุดนะครับแต่เอาเถอะครับถ้าเกิดว่าผมถามไปบางคนรู้บางท่านนั้นไม่ทราบครับเพราะฉะนั้นอาจารย์สยามจะแนะนำให้คนรู้จักกัน สำหรับเหรียญ10 สตางค์นะครับจะมีด้วยกันอยู่2เนื้อคือทองแดงและก็ทองเหลืองครับ กรณีพิเศษที่นักสะสมเขาค้นหากันเนี่ยนะครับมีจุดเล็กๆที่บังตาท่านอยู่นะครับในส่วนของจุดที่ผมจะแนะนำก็คือผมจะซูมให้ดูนะครับขออนุญาตนะครับ ผมจะซูมให้ดูนะครับว่าเหรียญที่ผมจะพูดถึงนั้นเป็นลักษณะแบบไหน ทุกคนลองสังเกตเหรียญนี้ให้ดีนะครับเหรียญนี้นะครับจะมีคำว่า10นะครับอยู่ด้านหน้าฝั่งขวาเขียนคำว่า สตางค์2จุดนี้นะครับจะบ่งบอกถึงมีราคาสูงหรือต่ำ นะครับจะมีราคาสูงหรือต่ำอยู่ที่2จุดนี้นะครับ2จุดนี้คือ10สตางค์นี่แหละนะครับเอาเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมีในเรื่องของเหรียญที่เป็นตัวอย่างที่ผมซื้อมาด้วยนะครับมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันคือเหรียญนี้นะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าข้อเปรียบเทียบของเหรียญเนี่ยนะครับมันมีความต่างกันอย่างไรเห็นไหมครับถ้าวันนี้นะครับผมหยิบอย่างนี้มาเนี่ยฮะ ทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าเอ้ยนี่มันเหรียญเดียวกัน นะครับแน่นอนครับด้านหน้าเป็นภาพพระบรมรูปนะครับของในหลวงรัชกาลที่9เหมือนกันฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เป็นในหลวงรัชกาลที่9เหมือนกันทุกอย่างเลยข้อความทุกอย่างนั้นเหมือนกันทั้งสิ้นครับแต่จุดที่นักสะสมเข้าหากันนั้นมันมีอีกบล็อกหนึ่งนะครับลองดูนะครับลองดูนะครับสังเกตดูนะครับผมจะให้สังเกตดูพลิกมานะฮะนี่คือเหรียญแรกที่ผมแนะนำ นะฮะผมบอกว่าให้ทุกคนดูตรงนี้ใช่ไหมครับ10สตางค์นี้ใช่ไหมครับนะฮะท่านดูเหรียญนี้ไว้นะครับดูเหรียญนี้ไว้จดจำไว้แล้วผมจะชี้จุดสำคัญให้ดูจดจำไว้นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองเหมือนกันนะครับแต่เหรียญนี้ผมพลิกกลับแล้วนะครับเอาเลยนะครับปึ๊บนี่นะฮะ ท่านลองสังเกตดีครับว่า2เหรียญนี้มีความต่างกันตรงไหน นะครับถ้าวันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นนักสะสมเนี่ยนะครับผมว่าน่าจะรู้แล้วถ้าใครรู้แล้วเม้นบอกเพื่อนๆด้วยครับว่ามันต่างกันตรงไหนครับเอาล่ะนะครับแต่ถ้าเป็นนักสะสมมือใหม่ยังไม่รู้ครับ ผมจะชี้จุดสำคัญแล้วนะครับผมบอกว่าอันดับแรกดูตรงนี้ใช่ไหมครับ10สตางค์ใช่ไหมครับเลข10กับคำว่าสตางค์ใช่ไหมครับเป็นปีเดียวกันนะฮะ2500เหมือนกันท่านลองสังเกตดูนะครับ คำว่าสตางค์เนี่ยนะฮะตรงนี้จะเป็นแบบตัวแบบค่อนข้างที่จะหนา เห็นไหมครับแต่ตรงนี้เป็นตัวค่อนข้างที่จะกลมนะฮะอันนี้จะเป็นเหลี่ยมอันนี้จะเป็นกลมๆนะครับแล้วก็นะครับตรงคำว่า10สตางค์เนี่ย10สตางค์ตรงนี้จะเป็นเหลี่ยมใช่ไหมครับแต่เหรียญนี้จะเป็นกลมๆนะครับนะฮะถ้าดูจุดสำคัญจริงๆเนี่ยถ้าส่องดูกันจริงๆเนี่ยนะครับนักสะสมเขาดูกันตรงนี้นะทุกคนนะ สังเกตดูเลข1เนี่ยหางจะยาวเลื้อยเฟื้อยลงมาเห็นไหมครับเหมือนเลข9เนี่ยแต่เหรียญนี้นะครับเป็นเหมือนดอเด็กเห็นไหมครับนี่ฮะมันต่างกันตรงนี้นักสะสมเขาหาเหรียญนี้กันครับทุกคนครับ เขาหาเหรียญนี้กันถ้าเกิดว่านะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับยังเก็บเป็นถุงอยู่ตั้งแต่เนิ่นนานเนี่ยในอดีตนี่นะครับเก็บไว้เป็นถุงนี่ขายได้เป็นล้านนะฮะถุงหนึ่งนี่มี100 เหรียญขึ้นนี่นะครับราคาเป็นล้านเลยนะครับที่ไม่ผ่านงานใช้ถ้าเกิดว่ามีเป็นถุงนะครับลองสังเกตดูนะครับทุกคนครับนี่ฮะแต่จุดที่เขาดูนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยเขาดูกันตรงไหนเนื้อก็มีส่วนจำเป็นครับ มีทั้งเนื้อทองเหลืองและก็ทองแดงนะครับในส่วนของราคาแพงคือทองเหลืองเท่านั้นแบบนี้เท่านั้น นะครับเป็นทองเหลืองแบบนี้เท่านั้นมีราคาแพง ถ้าเป็นทองแดงนั้นราคาต่ำแต่ถ้าเป็นหางสั้นแบบนี้มีราคาไหมมีแต่น้อยนิดจริงๆนะครับต้องบอกไว้เลยว่าถ้ามีหางสั้นแบบนี้คุณต้องมีจำนวนมากจริงๆถึงจะมีการรับซื้อจากเราแต่ถ้าเป็นเหรียญแบบนี้นะครับที่เป็นเลขหนึ่งหางยาวแบบนี้นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะทุกคนแคปหน้าจอไว้นะครับเหรียญเดียวนะครับเหรียญเดียวนะฮะทาง Siam Channel ก็ยินดีประเมินราคานะครับแบบนี้นะครับสังเกตดูดีๆนะครับ2เหรียญนี้มีความต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสำหรับนักสะสมมือใหม่นะครับอยากจะดูของหายากและมีราคาจริงและค้าขายได้จริงก็กดติดตาม Siam Channel ไว้นะครับฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นสะพานบุญด้วยนะครับเป็นความรู้ดีๆที่อาจารย์สยามมาแนะนำให้กับนักสะสมได้ทราบกันนะครับว่าเหรียญ10 สตางค์ทองเหลืองนั้นเขาเล่นกันแบบไหนราคาแพงครับแบบนี้รับซื้อนะครับหางยาวฝั่งขวานั้นหางสั้นทางเรานั้นถ้าเกิดว่ามีน้อยๆนิดคงยังไม่ประเมินราคาดีครับใครพบเจอนะครับเลขหนึ่งหางยาวแบบนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับก็สามารถติดต่อนะครับอาจารย์สยามมาได้นะครับสำหรับ LINE ID ที่โชว์อยู่บนหน้าจอเท่านั้นนะครับส่งภาพคมๆมาเลยนะครับถ้าใช่เราประเมินราคากลับทันทีถ้าไม่ใช่ใครขออนุญาตอ่านอย่างเดียวนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรว่าคลิปนี้ดีไม่ดียังไงเม้นบอกกันด้วยนะครับขอกราบคำว่าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ